สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกัน สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเดชารีวิวหรือแอดมินเดชานั่นเองนะฮะวันนี้บอกเลยว่าเรามาในธีมแห่งความรักจริงๆเลยนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าหวานฉ่ำมากเลยก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วนั่นเองนะฮะคลิปนี้บอกเลยว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายและทุกๆคนนั่นเองนะฮะต้องติดตามเลยนะฮะใครที่แบบว่ายังไม่ซื้อของกันให้กันหรือว่าแบบว่ายังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะบอกเลยว่า playcondom สามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้บอกเลยว่านะเราจะไปกับไลไปกับ Butterfly นั่นเองเพลงต้องมาแล้วไปกับแสงสี อ่ะคุณพูดถึงอะไรนะฮะบอกเลยว่าเจล Jex Butterfly นั่นเองนะฮะบอกเลยว่ามันสนุกแน่นอนสำหรับวาเลนไทน์นี้นั่นเองนะฮะ Jex Butterfly หรือว่า Butterfly Hot Gel นั่นเองนะฮะเป็นเจลที่สูตรน้ำแล้วมีความสูตรอุ่นๆเบาๆนะฮะแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเปลวไฟลุกโชกช่วงบนเตียงนะฮะไม่ใช่จะให้ความรู้สึกที่แบบว่าอุ่นและอุ่นจริงๆแบบว่าคนที่แบบใส่ถุงยางเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนจริงมันเหมือนมีอะไรที่กั้นกันอยู่นั่นเองนะฮะบอกว่า Jex Butterfly ตัวนี้จะสามารถช่วยตอบโจทย์ให้คุณได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่านะข้างในจะเป็นยังไงบ้างนี่เลยกล่องเขาจะเป็นสีม่วงๆนี่น้อย ไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะกล่องเขาจะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองเพราะเจลตัวนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ชัดเจนนะฮะขนาดของเขานะครับก็ประมาณ30กรัมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านี่แกะใหม่เลยนะฮะแกะใหม่ๆเลยนะฮะข้างในก็จะเป็นแบบว่าเจล Butterfly นี่ หลอดเขาจะเล็กหน่อยนะแต่คุณภาพบอกเลยว่าฉ่ำเยิ้มแน่นอนเลยนะฮะเจลตัวนี้นะฮะเป็นสูตรน้ำนั่นเองนะครับมีความอุ่นในตัวเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าฝาเขาก็บิดง่ายนะแบบว่า อ่ะที่สำคัญไม่ต้องกลัวรั่วกลัวซึมนะฮะเขายังมีฟอยล์ในการปิดมาอีกนะฮะสำหรับใครที่แบบว่ากังวลว่ากลัวว่าเจลจะหกเลอะเทอะไหมนะฮะไม่ต้องกลัวแล้ววิธีการใช้เจลบอกเลยว่าขั้นตอนแรกๆง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุณชโลมนะฮะใส่ถุงยางเสร็จแล้วก็ชโลมไปเลยหรือว่าไม่ใส่ก็แล้วแต่คุณจะสดหรือจะไม่สดนะฮะชโลมไปให้ทั่วๆนะฮะบริเวณน้องชายของคุณแล้วก็อย่าลืมนะฮะปากผนังถ้ำนะฮะตรงปากทางถ้ำนั่นเองนะฮะก็ชโลมไปทั่วเลยนะฮะถูกสัมผัสนะฮะเข้าไปนานๆใกล้ๆนะฮะมันจะเริ่มอุ่นมันจะเริ่มแบบ มีความร้อนแรงขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจากที่แบบว่าปกติแล้วเราจุ่มเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะเย็นใช่ไหมแต่มันจะเริ่มอุ่นเนี่ยอุ๊ยอุ่นจริงๆนะเหมือนแบบว่าสามารถเอาหมูกระทะมาปิ้งย่างกันได้ไหมไม่ได้นะฮะมันก็จะให้ความรู้สึกอุ่นที่เสมือนจริงเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะทำให้จากที่แบบว่า feeling ที่แบบมันเย็นวาบๆอะไรเงี้ยทำให้อุ่นจริงๆและตรงนี้ทำไงทำให้เสร็จช้าลงด้วยแต่ว่าทำให้คุณผู้หญิงนั้นเสร็จเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะอุ้ยเจลนี้ ประสิทธิภาพเขาดีมากจริงๆเลยนะฮะและที่สำคัญนะตัวเจลหล่อลื่นของ Jex Butterfly นะคะมันไม่มีคุณสมบัติอย่างเดียวนะที่ทำให้หล่อลื่นเขายังสามารถที่จะบำรุงได้ด้วยนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเจลตัวนี้มีสารสกัดที่มาจากทางธรรมชาติเช่นเดียวกันนะฮะและที่สำคัญเลยเมื่อคุณชโลมไปทิ้งไป มันก็ไม่ได้แบบว่าจะแห้งไปเลยนะ ไม่ต้องเติมบ่อยๆนะฮะสำคัญเลยนะฮะสำหรับใครนี้วาเลนไทน์นี้นะฮะบอกให้เลยว่าใครที่ยังไม่มีของให้กันคุณลองหาเลยนะบอกว่า Jex Butterfly น่าตอบโจทย์ให้กับหลายคนแน่นอนเนอะก็ลองหาดูกันได้เลยนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ playcondom นะฮะหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันกับเรานะฮะฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกับช่อง playcondom นั่นเองนะฮะและแอดมินเดชาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต่อนะใน EP หน้าฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะฮะและเราเจอกันใหม่ EP หน้า Happy Valentine Day นะฮะก็ขอให้ คนที่แบบว่ากำลังมีความรักที่สุขงอมในช่วงวาเลนไทน์ก็ขอให้สุขและสมหวังตลอดไปยาวนานและการเชิดอ่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ